สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ก็ดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับความล่าช้าน่าจะส่วนอีก 4 ราศีเหรอ เดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ไอ้สักว่างนอนมากเลย โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีธนูช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Three of Wands 3ไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ The Moon Eight of Swords 8 ดาบ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ โอเคสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยจะว่าบางทีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแบบ ยังไงดีวะ แบบมีความกังวลใจ มีความไม่มั่นใจ มีความแบบไม่รู้จะทำตัวยังไง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดูรอคอย คุณดูรอคอยคำตอบค่ะ คุณดูรอคอยอะไรบางอย่างที่จะแบบว่าได้มีจังหวะในการที่จะเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะมีความไม่ชัดเจนไหมคะ หรือแบบบางทีมันดูไม่แน่นอน ความรู้สึกมันจะสุขก็ไม่สุดอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับชาวราศีธนูแล้ว หรือบางทีนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนั้นเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ค่ะ แล้วเหมือนคุณก็รอคอยที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่บางทีมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมหรือว่าเป็นปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้ถูกแก้ไข แล้วก็แบบรอการแก้ไขนี้อยู่ สิ่งที่ชาวราศีธนูทำได้เลยก็คือเหมือนดูนิ่งๆ ดูรอสถานการณ์ ยังทำอะไรไม่ได้มาก เหมือนยังต้องใช้เวลาอยู่ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการดำเนินการ คือเหมือนธนูทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่ามันงมๆเนาะ มันแบบไม่รู้จะทำยังไงดี ปัญหามันก็ยังดูค้างคา อยากจะชัดเจนไหม อยากจะมีการตัดสินใจอะไรที่มันมากกว่านี้ไหม อยากมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหม อยากมาก แต่แบบทำไมยังต้องลืนถุย ยังต้องยืนรออยู่ แล้วก็แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยอะ อุดอุ <coughs> แม่งมีคนยังพูด อุดอู้อุดอัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือบางทีนะมันแปลไปอีกได้ว่า ตัวคุณน่ะ รอคอยที่อยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยแหละแต่บางทีคุณรอดูท่าทีของอีกฝั่งหนึ่งอยู่ว่า จะยังไง เขาจะยังไงเพราะว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ บางทีคุณกับเขา มันยังไม่ได้มีการเคลียร์กัน คือต่อให้ อยากจะเริ่มต้นอะไรกับเขา แต่ถ้าปัญหานี้ยังไม่ได้มีการแก้ เริ่มต้นยังไงวะ เริ่มต้นยังไงก่อนถ้ามันจะคลุมเครือเหมือนเดิมหรือถ้ามันจะมีความไม่ชัดเจนหรือแบบ วุ่นวายกับชีวิต โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะคะเดี๋ยวดูซิ ไพ่อยากบอกนั่นไงพูดผิดอีกแล้ว คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกัน Nine of Swords 9 ดาบ Nine of Cups ค่ะ9ถ้วย Eight of Swords 8 ดาบ King of Wands ราชาถือไม้เท้าแล้วก็ Six of Pentacles 6 เหรียญ สำหรับนะคะ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะอาจจะ มีเกณฑ์เป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเหมือนกันนะคะเมษสิงห์ธนู หรือธาตุลมเมถุนตุลกุมนะดูแล้วเนี่ย ประสาทแดกกันทั้งคู่เลยนะคะเหมือนแบบ ดูมีความแบบคิดเยอะดูมีความแบบไม่รู้จะจัดการอะไรยังไงกับชีวิตดูแบบงงๆ แสดงว่าตัวคนที่ <coughs> ชาวราศีธนูนึกถึงเนี่ยบางทีเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กับตัวคุณเนี่ยบางทีเขามีความคิดมากนะคะเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะไงนี่ตีนจะไก่หน้าผากอยู่นะคะคือมันค่อนข้างมีความกังวลใจ แต่สาวว่าคนคนนี้ยังมีความรักสนุกยังมีความ หาความสุขใส่ตัวอยู่สิ่งที่เขาคิด แสดงว่ามันจะต้องมีในเรื่องของความที่แบบว่าการให้และได้รับ ที่มันเหมาะสมที่มันสมควรจะเป็นบางทีคนคนนี้ค่ะการที่เขาพูดคุยกับคุณก่อนหน้านี้ เขายึดถือความสุขของเขาเป็นหลักจนเกินไป แล้วมันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นในความสัมพันธ์ที่ว่ามันอาจจะ มีความไม่ชัดเจนกันอยู่ เพราะเขาไม่ได้ต้องการการผูกมัด เพราะเขายังไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีการเปิดเผย บางทีคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความกุ้มกิ่มกับคุณพอสมควรนะคะ บางทีสิ่งที่เขาให้เขาให้ได้ แต่ก็ให้ได้เท่าที่ให้มันก็เลยค่อนข้างจะมีความคิดมากซึ่งเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้คุณเขาก็ให้ได้ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าคุณจะต้องการมากกว่านี้ มันก็เริ่มจะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าจากที่เขาจะรู้สึกว่า สิ่งที่เขาให้ประมาณเนี้ยมันเป็นความสุขแล้วมันเขาพอใจในแบบเนี้ยแต่ถ้าต้องการมากกว่านี้ เริ่มคิดเยอะ แล้วก็เริ่มไม่พอใจแล้ว อะไรแบบนี้ว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ได้ไปได้อีกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความกังวลใจเพราะว่า ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็โอเคกับคุณ แต่สิ่งที่เขาจะ take care หรือตอบกลับอะไรคุณได้เนี่ย มันก็ได้เท่าที่เขาจะให้ ก็เท่านั้น แต่ ชาวราศีธนูกลับรู้สึกว่า ไอ้ที่มึงให้กูมันทำให้กูประสาทแดกไง คือแบบกูต้องการความชัดเจนจากมึง ซึ่ง ถ้ามึงไม่คิดจะชัดเจนกับกู มึงไม่ต้องมาคุยกับกู เรื่องอะไรจะไม่คุยก็เขารู้สึกกับคุณน่ะ แต่เขาก็ให้ได้เท่านี้ค่ะ <coughs> เป็นการดีลที่ <laughs> ลงตัวกันยากชิบหายเลยนะคะ ดูสิ เสียงแหบๆก็คิดซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวดูสิ คนที่ชาว นั่นพูดผิดอีกแล้ว ตีปาก สถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม 65 เป็นอย่างไร มาดูกัน Nine of Cups ค่ะ 9ถ้วย The High Priestess นะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Nine of Pentacles 9เหรียญ แล้วก็ The Death สำหรับตัวชาวราศีธนูเองเนี่ยจะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม 65 เนี่ย ให้สาวว่าบางทีคุณก็ยึดถือความสุขของคุณเป็นหลักบ้างเหมือนกันแล้วนะ หรือว่าคุณรู้สึกว่า ด้วยคุณค่าที่คุณมีนะคะ คุณเป็นคนที่ รู้ว่าตัวเองมีดี <coughs> รู้ว่าตัวเองเนี่ย เหมาะสมที่จะ คู่ควรกับความรักความสัมพันธ์ ที่ชัดเจนอะที่แบบ ไม่วุ่นวาย ไม่ไร้สาระ แล้วก็มีอนาคต คุณมองแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกว่าคนที่คุณพูดคุยด้วย เขายังดูเอ้อระเหย เขายังดูไม่แน่นอน เขายังดูไม่มั่นคง ไอ้สาวชาวราศีธนูจะยึดถือ รักตัวเองเป็นหลักเลยจะยึดถือให้คุณค่าตัวเองเป็นหลักมากๆ บางทีการที่คุณอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีความรักความสัมพันธ์อะไรเนี่ย คุณจะแฮปปี้กว่าการที่จะมีความรักกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณมากพอด้วย ชาวราศีธนู ไอ้สาวว่าตัวคุณเองก็มีเซนส์หรือว่า มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเหมือนกันนะคะ คุณเองก็รู้สึกค่ะ คุณเองก็ทันคน คุณเองก็รู้อะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้าหาคุณอะ ใครอะไรยังไง ไอ้สาวก็เลยรู้สึกว่า บางทีชาวราศีธนูอะเมื่อคุณรู้ว่า เขาเรียกอะไรวะ เมื่อคุณรู้ว่าตัวตนของคุณหรือคุณค่าของคุณอะมันขนาดไหนอะมันจะทำให้คุณมีการจบอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณไม่โอเค หรือคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะเฉยๆกับคนที่เขา ไม่ได้จริงจังกับคุณ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง ที่ว่ามีความสุข ที่ว่าโสดแล้วมีความสุขมากกว่า ต่อให้มันจะไม่ถึง10ถ้วย แต่คุณก็รู้สึกว่า9ถ้วยของคุณเนี่ย มันก็ happy แบบที่สุดแล้วอะบางทีธนูอะคุณโฟกัสตัวเองมากเลยนะเดือนเนี้ย คุณจะรู้สึกว่า ถึงการผลักดันตัวเอง หรือการที่ทำให้ตัวเองเนี่ย มีความเฉิดฉายมากขึ้นโดยที่แบบ ไม่ต้องมีใครก็ได้อะอะไรแบบนี้ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 65 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Knight of Wands นะอัศวินถือไม้เท้า Eight of Swords 1ดาบ Seven of Wands 7ไม้เท้าค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ1เหรียญ แล้วก็ Nine of Wands 9ไม้เท้า เหมือนจะสู้นะมึงเนี่ย เหมือนจะดูพยายามอ่ะ ก็ไอ้แต่ว่าคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงเนี่ย เขาก็มีความพยายาม ในสุดความสามารถของเขาเหมือนกันนะ เหมือนเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยที่จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือจะตัดสินใจที่จะมีคอมเมนต์อะไรกับใคร อย่างที่บอกนะคะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึง ไอ้สาว่า feeling ของเขา character เขาเนี่ย ยังดูไม่ได้ลงหลักปักฐานอะไรกับใครได้ง่ายๆ เขาเองยังคงชอบใช้เสน่ห์ หรือว่ายังคงโปรยเสน่ห์ให้กับคนอื่นๆ อยู่ร่ำไป บางทีเจออะไรที่น่าสนใจ ก็จะเอนเอียง หรือสามารถย้าย ตัวเองไปในที่ที่สนใจได้เลยอะเขาเรียกอะไรวะ ไวอะ ไวต่อแสงอะ <laughs> ตัวอะไรนะ หมายถึงว่าไม่ใช่สิ เหมือนว่าไวต่อความรู้สึก ไวต่อแบบว่าสิ่งเร้าอะไรแบบนี้ละกันนะคะ ซึ่ง ให้สามารถในช่วงเดือนพฤษภาคม 65 คนคนนี้ เขาก็มีความแบบ เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่า การที่เขาจะไป take action อะไรกับใคร หรือเขามีการตัดสินใจแล้วว่า เฮ้ย เขาอยากจะลองดู อยากจะสู้ดูเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา แต่บางทีสิ่งที่เขาได้รับเนี่ย มันเป็นความยากอะค่ะ มันเป็นความยากต่อการเข้าหา มันเป็นความแบบถูกปิดกั้น มันเป็นความแบบไม่อยากคุย มันเป็นความแบบว่า ต้องสู้เพื่อให้ได้มา ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูยากขึ้น เพราะอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีการเปิดใจหรือต้อนรับ อะไรเลย ตอนเขาจะตัดสินใจหรอกว่า เฮ้ย อยากจะลองจริงจังดูแล้ว บางทีสิ่งที่เขาคิดว่าจะจริงจังอะ มันอาจจะไปถึง ไปอยู่ในจังหวะที่ว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้รู้สึกว่า แบบนี้เรียกจริงจังแล้วอะ หรือบางทีนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือชาวราศีธนูอาจจะไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนคนนี้เลยอะ คือถ้าแบบอยากจะแสดงใช่ไหมว่าจริงใจ คือถ้าบอกนะว่าเฮ้ยเราอยากจริงจังกับเธอนะเราจะโอเคเราจะปรับตัวให้ดีขึ้นคำพูดพูดแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะนี่ไอจะพูดไม่กี่วีเนี่ยก็พูดออกมาได้แหละแต่ถามว่าในเรื่องของการกระทำมันก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปซึ่งไอสาวว่าชาวราศีธนูเองมีเซนส์นะคะว่า ใครพูดจริงใครพูดไม่จริงพูดเพื่อให้ได้อะไรพูดเพื่อต้องการอะไร ธนูรู้นะคะ ก็เลยก้าวไม้เท้าไปเลยสิคะ เจ็ดไม้เท้าไปอีก ฟ้าได้หัวบุบไปอีก เกินเรื่องเกินราว เนี่ย ง่วงนอนก็ง่วงนอนหัวเราะก็หัวเราะอะไรก็ไม่รู้ไงต่อ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะคะมา The Devil Four Pentacles นะคะ4เหรียญ Three of Pentacles 3เหรียญค่ะ Deception Intersection The Truth Gentleness Go with the Flow แล้วก็ Truth แม่งเอ้ย The Truth แล้วมันก็ยังมา Truth อีกนะคะคือ ให้สาวชาวราศีธนูนะถ้าคุณจะสานความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยสิ่งที่คุณต้อง ที่คุณอยากได้จากเขาหรือแบบสิ่งที่เขาควรจะทำกับคุณนะคือ การพูดความจริง การทำอะไรเนี่ยทำให้มันจริงๆเลิกตอแหลก่อนค่อยคุยกัน เลิกโกหกก่อน ค่อยว่ากัน มึงเลิกแบบมึงเลิกแบ๊วมึงเลิกคลุมเครือมึงเลิกแบบ ข้ออ้างเยอะอะ นั่นแหละค่อยมาคุยกัน สำหรับชาวราศีธนูนะ ใจสักนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวมึงจะมาทำตัวเดวิลแบบว่าเฮ้ยดูงงๆเหมือนแบบพอกูจะไปมึงก็จะมารั้งกูเพื่อให้กูอยู่กับมึงแต่สถานการณ์ที่ความรักความสัมพันธ์ที่กูอยู่กับมึงเนี่ยนรก ไฟไหม้ขั้นสุดเนี่ยเห็นปะร้อนรุ่มเพราะอะไร มึงทำให้กูไม่ไว้ใจอะไรเลยมึงทำให้กูต้องระแวงมึงอยู่ตลอดเวลามึงทำให้กูรู้สึกว่าเหมือนกูเป็นคนโง่ๆคนหนึ่งที่ต้องอยู่กับมึงแล้วก็ต้องเชื่อฟังมึงว่าแบบโอ้มึงพูดอะไรกูก็ต้องฟังว่าแบบโอ้ถูกแล้วค่ะอ๋อโอเคเข้าใจค่ะ มึงคิดว่ากูเป็นอะไร มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดู toxic toxic อะไรก่อน toxic อะไรขนาดนั้น กูไม่ต้องการ toxic อะไรจากมึงทั้งนั้นเลยกูต้องการความจริงจังกูต้องการความจริงแค่มึงพูดความจริงว่ามึงจะยังไงกับกูว่ามึงจะไปต่อกับกูหรือยังไงว่ามึงจะปฏิบัติตัวอะไรกับกูยังไงว่ามึงจะไปเลิกกับอีนั่นว่ามึงจะไปแบบเลิกคุยกับคนนั้นว่ามึงจะแบบเลิกตอแหลมึงจะเลิกเจ้าชู้หรือยังไง จะทำได้ไหมหรือยังไง มึงแค่พูดมาเอาความจริง ซึ่ง ไอ้สาเชื่อเลยว่าคนที่ชาวราศีธนูนึกถึง ความจริงคืออะไรก่อน บางทีก็ว่าจะแบบว่าเฮ้ย สมองเขาอะ อาจจะไม่ได้มีคำว่าความจริงอยู่ในนั้นก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนต้องตั้งเซตนิดนึงอะ ให้เขาพูดให้เขารู้หน่อยว่า เฮ้ยนี่คือความจริงนะว่าแบบมึงต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะยังงงๆอยู่นะคะก็ไม่แน่ใจว่าเติบโตมายังไง แต่บางทีสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีแต่ความลับค่ะบางทีใส่หน้ากากทำตัวแบบเฮ้ยเหมือนจะแบบทำได้เหมือนจะแบบเฮ้ย เราโอเคหรือแบบว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะเราอยากมีเธออยู่อะไรเงี้ยบางทีมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ความแบบ toxic relationship มากๆแบบมากๆทำให้คิดถึงหรือแบบอยากให้มีการพูดคุยกันอยากให้แบบเรายังมีกันอยู่แต่บางทีพอให้ถึงทางเลือกหรือว่าต้องตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งหรือก็แล้วแต่ สักนิ่ง เลือกไม่ได้ แต่รักแต่บอกรักไหมก็คือรักแต่เลือกไม่ได้ อะไรของมึง ยังไงต่อ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าบางทีนะ อ่อนโยนก็แล้วใจดีก็แล้วแต่ความสัมพันธ์แม่งก็ยังดูแบบงงๆสิ่งที่อยากจะบอกนะ ดูไม่น่าอยากจะบอกธนูแต่อยากจะบอกอีกฝั่งนึงมากกว่าว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังได้ไปต่อนะ อยากให้มีความชัดเจนมากกว่านี้หรือบางทีนะ ถ้ามันถึงทางที่ต้องเลือกต้องเดิน ให้มันไปตามกระแสของมันอะคือบางทีนะ มันไม่ใช่ว่า อยู่แต่ตรงนี้ไปตลอด ว่าแบบไม่อะไรสักอย่างไม่ไปทางไหนสักทีคือเราแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะคือธรรมชาติทำความรู้สึกที่ว่าสรุปแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงคนที่เรารู้สึกจริงๆคือใคร ก็ให้มันไปตามใจที่มันควรจะไป อย่ามาเสียดายอย่ามาแบบหวงก้างหรือกัก ก็ถ้าจะไม่เอาหรือถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นแค่ปล่อย และไปตามทางที่ตามใจต้องการก็แค่นั้นเองเอาความจริงมาพูดสิ ไม่ใช่ว่ารู้สึกกับคนนี้รู้สึกมากเลยแต่อีกคนนึงก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เสือกไม่ไปทางไหนสักทีอ่ะแต่ก็ไม่เลือกนะอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราจะเห็นแก่ตัวหรือหวงทุกสิ่งทุกอย่างครอบครองไว้ทุกอย่าง ไว้ตามความต้องการของเรามันไม่ได้ ให้มันแมนๆให้มันแน่ๆหน่อยนะคะ และในการพูดคุยกันในแบบที่นุ่มนวลพูดคุยกันในแบบที่ เขาเรียกอะไรวะ จริงใจอ่อนโยน และก็มีความจริง ถึงจะโอเคแต่ถ้ายังคิดว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ยังดูคลุมเครือหรือยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรา ไม่แน่ใจอ่ะก็ถ้ายังไม่แน่พอก็อยู่ตรงนั้นค่ะ เพราะชาวราศีธนูก็คงจะไม่เอาคุณ พอก่อนนะคะ จะไม่ได้นอน ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรได้อะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม65มา เนปจูนราศีมีน ใครไปก่อนราศีมังกร ไฟก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีมีนราศีมังกรแล้วก็ราศีเมษสิงห์ธนูโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย